เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวไปพบ game Tomb Raider ใน part ที่ 3 นะครับ ก็เมื่อครั้งที่แล้วครับจู่ๆมันก็ตัดไปช่วงหลังนะครับก็คือว่า โปรแกรม game นะครับ มัน ไม่ใช่โปรแกรม game อะไรวะ ฮาร์ดดิสก์มันเต็มนะต้องขออภัยนะท่านผู้ชมครับ แล้วผมก็ เสียงผมอาจจะเบาตั้งแต่คลิปแรกแล้วก็คลิป 2 อาจจะเป็นคลิปนี้ด้วยนะเพราะว่า ผมไม่ได้ตัดต่อนะครับแล้วก็คือว่าใช้โปรแกรม Action ในการอัดนะครับ แล้วก็มันจะเป็น 60 frame rate นะครับ ภาพจะชัดมากนะ ผมก็เลยอยากให้ game นี้มันไหลลื่นนะท่านผู้ชมครับ ผมก็เลยนะครับ ไม่ตัดต่อนะครับ ก็เลยทำให้เสียงเบานะต้องขออภัยนะครับ ลอส โอ้โหลอสกำลังเจอเหตุการณ์นี้ครับท่านผู้ชม โอ้
Roth, I'm coming!
ชิบหายเราต้องไปช่วยลอสด้วย
Thank God you're alive.
ลอสไปแล้วปะวะ
God's got nothing to do with it. It's good to see you two go.
ตอนนี้ลอสกำลังบาดเจ็บนะครับ โดนหมาป่ากัดนะ
Sorry, it's a real number on your leg.
No, looks worse than it is.
โอ้โห
Have you heard from any of the others?
Nothing.
ไม่เป็นไรนะลอส ฉันรู้ว่านาย เทพ
Wait, what are you doing?
The wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat's in it. If we don't get that back, we're not getting off this bloody island.
You need bandages, morphine, antiseptic.
ฮะ ผมแปลอังกฤษไม่ออกต้องขออภัยนะท่านผู้ชมครับ
Also,
Shit.
อ๋อเช็ด
come here.
<laughs>
Come on.
โอเคปะ เดี๋ยวไปพักก่อนแล้วกันนะลอส
Oh no. No, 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 no.
เป็นไรเพื่อน
No! No, no. Oh, don't do this to me, you northern bastard.
โอ้โห น่าจะโดนกัดจนเสียเลือดมากครับแล้วก็บวกกับอาการเหนื่อยด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องทำอะไรบางอย่างครับ
Okay.
ใจเย็นๆลาล่า เธอจะต้อง ช่วยเพื่อนให้ได้ เป็นไง ถ้ามีเสียงอะไรดังดังเข้ามาต้องขออภัยนะ เพราะว่า อย่างที่ว่านะ ขนดิน อยู่นะแมคโคร
Thank God he's still alive.
โอเค เราต้องไปช่วย ไปหาอะไรบางอย่างครับท่านผู้ชม ได้ยินเสียงหมาป่าปะ เอาละเว้ย งานนี้อาจจะมีลุยครับท่านผู้ชม อยู่ตรงไหนกันน้า
Wolf tracks.
เป็นรอยเท้าของหมาป่า เอาแล้ววะ
What am I doing?
ต้องอยู่ที่ไหนสักที่นึงครับ
The pack's up there somewhere.
นั่นไง เราเห็นแล้วครับ หอนด้วยนะ เดี๋ยวครับไปที่แคมป์ก่อนแล้วกัน เข้าแคมป์แป๊บ โอเค เหมือนเป็นการ save ในตัวนะครับ ไม่มีอะไรนะ โอเคนะเอาไงดีอะ รู้สึกว่าตรงนี้เรายังจะไปไม่ได้นะครับ โอเคไม่เป็นไร ไก่ ยิงไก่ <laughs> โคตรโหดร้าย มันมี อีกแบบนึงคือเราต้องจุดไฟนะครับจุดไฟเสร็จแล้วเราก็เอามาจุดตรงนี้ได้นะท่านผู้ชมครับ มันเป็น ภารกิจเหมือนกันนะ โอเคแต่ผมยังไม่ทำนะครับ ทำให้ดูเฉยๆแค่นี้แหละ เอาละเว้ย แถวๆนี้มันก็จะมีของมีอะไรนะเป็นเรื่องปกตินะ เฮ้ยแต่ผมต้องเอาว่ะ เดี๋ยวนะ ขอจุดไฟได้ไหมเนี่ย โอเค จุดไฟก่อนเด้อ เอาของตรงนี้นิดนึง นั่นแหละลงมาลงมาเร็วๆ เทคของหน่อย ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งครับ นั่นแหละ ป่ะลุยกันครับจังหวะนี้ เราจะลุยกันยาวๆเลย อุ๊ลาล่าใจเย็นเพื่อน อึ๊บ โดดขึ้นบนอึ๊บ โอเคเกือบไม่ทัน ไงดีวะถึงปะวะ ตั้งหลักแล้วก็ อึ๊บ โอ้
These ruins.
เกือบตกเหมือนกันนะเนี่ย
Kamakura period.
มีหนังสือว่ะ
Was all this
ไม่อ่านนะครับจังหวะนี้ไปแล้ว
part of the empire?
ไม่มีอะไรเลยนะแถวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นด้านบนกันนะ ไอ้ข้างบนนี้ไม่น่าจะมีของนะผมว่านะ เท่าที่จำได้นะเท่าที่จำได้ ใช่ไหม น่าอยู่บนหลังคาหรือเปล่านะทั้งมันเถอะนะครับตอนนี้เราไป ดำเนินเรื่องกันดีกว่า โอเค อ่ะขึ้นไปด้านบน ตอนนี้มีอะไรบ้างวะ <laughs> ผมบอกจะไปดำเนินเรื่องไงเนี่ย เอาตรงนี้ก่อนเอาของก่อนนะตอนนี้ของจำเป็นมาก อึ๊บ ด้านล่างก็จะมีทางลงนะครับ ใช่ไหม ทางลงด้านล่างนี่ก็มีของเหมือนกันไม่ใช่เหรอแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังเปิดไม่ได้ อุ้ย หมาป่าหอนว่ะ เอาเรื่องเว้ย เอาไงดีตรงไหนดีตรงไหนตรงไหนดีตรงไหนดีโอเคเราต้องไปงี้นะ เราต้องโหนเชือกว่ะ ปึ๊บ เราต้องขึ้นด้านบนนะครับ หาทางขึ้นก่อน ขึ้นได้ป่าวะ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นทางไหนดีวะเนี่ย อ๋อนี่เนี่ยไม่ต้องหาทางแล้วโดด ไปไว้ลุยกันยาวๆ โดด โอ้ชิตโอ้โหโอ้โห ลาล่ากินอะไรมาวะทำไมหนักขนาดนั้นอุ้ย ฟ้าผ่า ตายแล้วจังหวะนี้ อันตรายแล้วเนี่ย ฟ้าผ่าอันตรายแล้วเนี่ย โอเคครับไปทางนี้ทางนี้ ถึงประมาณอึ๊บ อู้ อู้เกือบตาย อึ๊บ
The pack's in there.
อุ๊ยอะไรวะ โอเคไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้ดีกว่าท่านผู้ชมครับ ตรงนี้มันมีสมบัตินะ ดูนิดหน่อย อันนี้ไม่มีอะไรแล้วโอเค เดี๋ยวเราลงไปค้นสมบัติกันนิดนึงแล้วกัน <coughs> ฮัลโหลเฮยูข้างในมีอะไรวะ เดี๋ยวฉันจะเข้าไป อุ้ยลืมไปว่า เราต้องไปหา pickaxe แบบปีนป่ายให้ได้ก่อนนะครับ เวนะ เก็บของก่อนแล้วกัน ไปละ เข้าไปหาหมาป่ากันก่อนนะครับ ถ้ามันมีรูปเมาส์คล้ายๆเหมือนรูปเซนเซอร์นะครับข้างๆจะไปตกใจนะครับ มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับเวลาผมเล่นมันก็ไม่มีนะแต่เวลาผมลงคลิปอ่ะมันเห็นใน YouTube ได้ไงไม่รู้นะ แปลกเหมือนกันอุ้ยนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ หมาป่ามึงแดกคนมาด้วยว่ะ ไม่ธรรมดาเนี่ย
I just want the pack.
โอเคนั่นไงของ
That's all.
เป็นกระปุกยาใช่ไหม นี่แหละยารักษา ของดี ของดีนะครับจังหวะนี้ เราเดินกลับนะครับ โอเค
Okay, got to get this back to Roth.
เอากลับไปหารอสนะ รอสเดี๋ยวฉันจะกลับไปหานายนะเพื่อนนะ ตรงนี้มีทางด้วย เอาละจะเจออะไร จุดนี้ เตรียมรับชมให้ดีนะครับ เตรียมรับชมให้ดีนะครับ อุ้ยนั่นไง what the fuck ทีบดิ อีอือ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 อ่าอ่าอ่าโอ้โห ให้ตายเธอโรบิน เกือบเหมือนกันโอ้โหเมื่อกี้นี่ผมเกือบกดพลาดนะครับ โอ้โห ดีนะที่แบบสติยังไวอยู่ เอาโอเค เอายาไปให้รอสให้ไวที่สุด โดดทางลัดนี่แหละง่ายดีอึ๊บ โอเค กิ้ง กิ้งไม่ได้ โอ้โหโดดทางนี้เลยเหรอทางนี้กว่านะ โอ้โหโอ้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 เกือบ อึ๊บ โอ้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 เดี๋ยว เกือบตาย โอเค ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า เอาสิโอ้ โอ้โอ้เดี๋ยว โอ้โหเกือบตายเหมือนกัน โอเค กลับไปหาล้อเดี๋ยวเอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นล้อนั่งเดี๋ยว มันหลอนผิดปกติ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันบั๊กแน่เลยเมื่อกี้เหมือนรูปนั่ง โอเคยังหายใจอยู่นะครับ
Right. Let's get you patched up.
โอเค มาใจเย็นๆนะครับ เอาละครับตอนนี้ลาล่าก็รักษาลอสอยู่นะ ตื่นแล้วครับ
Roth.
ว่าไง สบายดีไหมเพื่อน หลับกลางสายฝน ให้กูลำบากคนเดียว <laughs> โอเค เป็นไง เป็นไงเพื่อน ยิ้มเลยดิ นะฮะ
It's not bad.
ถ้ามีเสียงแมคโครต้อง ขออภัย นะครับ
Where does a young lady like you learn to do like
เสียง เขย่า กระบวยนะครับ
Late shift at the Nine Bells.
โอ เค
Or nothing on a broken bottle.
Hey, you got it.
มีการแซวกันนิด หน่อย
Nice work.
So I assume the plan is to take that up to the radio tower.
อ๋อ เราต้อง ไป
Give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction.
หาสัญญาณ นะครับ โอเค นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ
Look, Lara,
ลาล่า
we need to send out that SOS. And I'm not climbing anytime soon.
Yeah, I was afraid you were going to say that.
You can do it, Lara.
ล้อเป็นคนดีมากเลยท่านผู้ชม
After all,
นี่แหละครับ
you're a Croft.
I don't think I'm that kind of Croft.
ถือเพื่อนที่ดีนะ ครับ
Sure you are. You just don't know it yet.
รู้ได้ไงวะ ว่าเราต้องการมัน <laughs> ผมกำลังอยาก ได้เลย
Well, let's hope I'm the first word in.
อ๋อโอเค เราต้องสู้นะครับ
Just be careful, Lara.
ขอบใจจ้ะ แต่ตอนนี้ เราต้องไปแล้ว เพื่อคุณซับที่รอเราอยู่นะครับ เอาเว้ย ว่าไงเพื่อน โอเคเราต้องขึ้นไปด้านบน นะครับ
You might want to give that axe a go on the rock wall over there first.
โชคดีนะเพื่อน เดี๋ยวเจอกัน เอาละเดี๋ยวผมจะขึ้นไปล่าสมบัติก่อนแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับ จังหวะนี้เราจะลุยกันนะฮะ
I can climb this.
อึ๊บ ได้แล้วเว้ย เงี้ย อึ๊บ โอเค โอ้ ล่วงเฉยอ่ะ อึ๊บ อึ๊บ เอาละค่อยๆเดินดีๆนะครับ ค่อยๆไต่ไปนะไม่ได้เดินพูดผิด เอาละนี่ครับมีของตรงนี้นะครับขอเทคหน่อยนะขอบคุณครับ ไปนะครับไม่สนใจอะไรทั้งนั้น สนใจแค่ว่า ตอนนี้จะขึ้นอย่างเดียว อึ๊บ โอเคขึ้นให้ไวที่สุด อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอเค เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เกือบไม่ทันค่อยๆค่อยๆเดินเจเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเรื่อง อึ๊บทันอยู่แล้ว โอเค ขึ้นได้แล้วเว้ย เอาละ ไปล่าสมบัติกันเถอะครับท่านผู้ชมครับ ด้านในมีอะไรดีๆนะ สมบัติจุดแรกนะครับในวันนี้นะครับใน part ที่3ท่านผู้ชมจะได้เห็นกันในวันนี้นะครับโอเค จุดไฟแป๊บเด้อ เอาละเดี๋ยวเราจะเล่นสนุกด้วยกันครับในการล่าสมบัติครั้งนี้ โอ้ยมีคนตายนะมีกระดูกมีอะไรด้วยนะฮะ ในถ้ำนี้เป็นถ้ำแห่งความตายหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องจริงนะผมก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ยในถ้ำแบบนี้นะครับ ผมไม่กล้าเข้ามาคนเดียวหรอก <laughs> มันเย็นแล้วมันก็ผมเคยไปเที่ยวถ้ำอยู่ครั้งนึงครับมันเย็นมากแล้วก็น่ากลัวด้วยนะครับ ผมกลัวอย่างเดียวคือกลัวงูนะครับ งูกัดนะ โอเคได้ skill up แล้ว
Thank God for us training. All those treks, all those climbs.
เอาแบบ skill ในการต่อสู้ก่อนแล้วกันเนี่ย
It's as if he'd been preparing me for something like this all along.
การพกของ อะ
It's clear that there are people living here,
โอเค เอาไล่อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ
and they're organized.
ผมไม่รู้นะว่า
They're killing and recruiting.
เอาอัปเกรดได้นะ
Why?
อัปเกรดธนูดีไหม
It's like some kind of cult. A cult of what?
โอเคแล้วก็
What do they want?
หมดแล้วอ่ะ <laughs> กระสุนเยอะขึ้นนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์ข้างหน้าเอา ลาล่าจอมตัวขาว
Gilded figures, servants of the Sun Queen.
อ๋อเนี่ย เราต้องทำอะไรบางอย่างนะท่านผู้ชมครับ หรือว่าต้องจุดไฟ
Sacrifice. Murder. There's no record of these kinds of rituals in ancient Yamatai.
เดี๋ยวโดดตรงนู้นก่อนแล้วกันอึ๊บ อึ๊บ
Unless it was erased from the texts.
โอเค จุดไฟก่อนนะ อึ๊บ โอเค จุดไฟเผาไม่ได้อะ มันได้ดิโอเคเรายืนระยะไอ้นี้ไปนะ เผาทิ้งให้หมด อย่าให้เหลือ อึ๊บ อึ๊บนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวผลักตรงนี้ลงนะครับ มันสูงโอเคได้ครับโอเค easy ง่ายๆครับสมบัติชิ้นนี้ อึ๊บ ง่ายมาก เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เกิดอาการเด้าหินโอเคครับเนี่ยสมบัติชิ้นแรกของเราในวันนี้
May have been built in honor of the priestesses. Incredible.
โอ้โห สว่างสว่าง ถ้ามีเสียงอะไรแทรกเข้ามาต้องขออภัยนะครับ นะฮะโคตรเซ็งนะครับ ใจหนึ่งก็อยากแคส game แล้วใจหนึ่งก็รำคาญเสียงว่าโอเคไปแล้วเด้อ เอา ไปลุยกันต่อครับ อย่างรวดเร็วนะครับ <coughs> นี่แหละนะครับ สาวน้อยนัก ล่าของนะครับ ไปกันต่อด้านล่างนี่มืดมากเลยนะข้างล่างนี่มีอะไรไหม ผมไม่มีบ้างนะมีงูป่ะ อย่ามีงูนะโอเคสบายครับไม่มีอะไร ไปเถอะเร็วๆเถอะลาล่า กดแท็บนะเพื่อที่จะดูแผนที่ในทางการไปนะ ไม่ดูครับไปว่ะออก เอาละได้เวลาวิ่งแล้วเพื่อน อึ๊บ ดับโอเคไป มาสู่ความเย็นอีกแล้วนะท่านผู้ชมครับหนาวก็หนาว เราต้องขึ้นด้านบนใช่ไหมนี่ไง โอเค ไม่เป็นไร อึ๊บ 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 <coughs> วิ่งโดด อึ๊บโอเค ค่อยๆไปนะ อึ๊บ เฮ้ยมีคนอยู่ว่ะ มีคนอยู่ว่ะ มันไม่เห็นเราจริงเหรอ เราต้องค่อยจัดการทีละคน มันตะโกนใส่กันนะ มันไม่ได้ยินเสียงนะครับ โอเค เป็นโอกาสที่ดีครับ ในเมื่อมีเสียงฝนตกแล้วก็เสียงดังแบบนี้นะครับ เราก็ <coughs> เป็นโอกาสที่เรา จะฆ่าพวกมันได้ นะ
Good idea. We got some time. Hear that?
โอเค มันเห็นว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นนี่ว่า อุ้ย ชิบหายละ โอเค ค่อยๆหลบ ค่อยหลบ ค่อยๆหลบ โอเค ค่อยๆตอบโต้ โอเค โอ้ เกือบตายเหมือนกัน สองทางเลย นึกว่าจะไอตัวนี้มันนึกว่าจะโดนไฟสองตัวเลย ชิบหายเอ้ย โดนตัวเดียว ไม่เป็นไรนะ โอเค ไปดีกว่าครับ ของเขิมไม่เก็บแม่งแล้วนะ อุ้ย เกือบไม่ทัน โอเค หนาวก็หนาว ในเกมนะครับ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดินตกได้ยังไง เอาไงดี ลุยเลยดีกว่า อึ๊บ โอเค อึ๊บ อ่ะ ได้ไหม ขึ้นได้อยู่นะครับ โอเค โดด ถึงยัง ถึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ สะพานจะพังเหรอ เดี๋ยว ไม่ โดดลอยกากาศ ถึงไหม โอ้ เกือบตาย โอเค
Lara, are you there?
เป็นไง ปลอดภัยดีเว้ยเพื่อน ไม่ต้องกลัว
Reyes, did you find Sam? We're still on her trail. I'm going to try and send an SOS from an old radio tower up here.
โอเค เราจะไปเปิด
Any tips?
สัญญาณวิทยุนะครับ
Hey, Lara. You're gonna need to find the communications console.
ที่ tower นะครับ
It'll look like a bunch of old switchboards.
เป็นเสาส่งสัญญาณนะครับ
Okay, I'll let you know when I find it.
โอเค ลงก่อน
Please!
ผมไม่ได้ผม มา
You don't need to do this!
โอเค ค่อยเหยียบไป เฮ้ยหลบหลบโอเค เกือบ ตรงไหน ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก โผล่มาโผล่มา ไม่แหมจะ เวยเนยติดอะไรวะ โอเค โอ้ ผมนี่เป็นคนที่ยิงธนูไม่แม่นเลยนะท่านผู้ชมครับ อ๋อ ตรงนี้ก็มีไฟเผาได้นะครับ โอเค โง่ตั้งนาน โอเค ไม่เป็นไร อึ๊บ น่า ได้ละ สุดยอด ได้ของละ นั่นแหละ ขอบคุณนะครับ ค่อยๆเหยียบไปในช่องนะครับ
I have a bad feeling about this.
เฮ้ยอะไรอะไรอ๋อไฟนึกว่ามีอะไร โอเคเจอแล้วครับกองไฟเล็กๆน้อยๆหนาวก็หนาวชีวิตมีแต่ความหนาวเท่านั้นตอนนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยกองไฟมันติดกลางสายฝนได้เป็นไปได้ยังไงกัน โอเคดูคลิปวิดีโอแป๊บนะฮะ
I'm telling you, Reyes, it's mechanical, not an electrical problem.
เนื้อเรื่องต่อจากนั้น นะ
Now, Alex.
อเล็กเหรอ เอา
This looks like it might be an electrical problem.
อเล็กนี่เป็น ช่างประจำเรือนะครับ
You think?
น่าจะประมาณนั้นนะ
Oh, hello. Hey, is this little fox, huh?
Oh, she's cute, huh?
<laughs>
Yes, Alicia.
Cute, yeah.
It's my daughter.
Alicia, I like that. Oh.
14 years old and smarter than you'll ever be.
อะไรเนี่ย
She must get that from her father.
Don't give him the attention. And yeah.
I'll take a look at this. Probably electrical. From her father.
So I was on the loch, right, doing a spot of midnight fishing.
ไอ้ลุงคนนี้ใครวะเนี่ย
Time to batten down the hatches.
Aye, be right with you. So I was on the loch, right, and this thing comes looming at me, looming out of the water it was. So I give it a old Glasgow kiss, you know. Gets you out of trouble 9 times out of 10, that does. Took me a week to sleep that night off, and I've not touched a drop since. See you at dinner, fam.
มองหน้าทำไมลุง แต่เป็นคนอัดวิดีโอนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ไง เอาแล้วครับ ได้เวลากินตับเนี่ย
All right, can we take B-roll, please?
กำลังถ่ายทำอะไรอยู่นะครับ
Dr. James Whitman, filler 15, take 3, and action.
Action
Okay,
เป็นการ
take a firm grip,
ถ่ายทำ รายการนะครับ
then slice him down the belly like this.
ค่อยๆ
Yeah, you got.
ค่อยๆเอามีดไอ้นี่ลงมาลงอะไรเงี้ย คัด คัด <laughs> อะไรของมันวะเนี่ย
Is he coming back?
ปัญญาอ่อน มาก
<sighs> I'll go get him.
ไอเกมเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย
Renowned archaeologist.
โอเคนะ
Discover.
The world-renowned archaeologist,
ปัญญาอ่อนมากครับ แค่หั่นปลาไม่ได้ถึงกับอารมณ์เสีย
Oh, it's just a
ต้องให้แต่ไปปลอบใจนะ เอาไง รออีกครั้งหนึ่งครับ
This damned reality TV business. I'm meant to be bringing culture to the people, Sam, not dinner. No offense, Jonah.
The audience demands content, Dr. Whitman. You know that. So until we find the Lost Kingdom, we need footage like this.
Come on, let's just take it from the top, okay?
โอเค
We're gonna make you look like Gordon Ramsay a little bit.
โอเคลองอีกครั้งนึงครับ ตั้งใจล่ะ
Dr. James Whitman, filler 15, take 4,
ให้โอกาส ดร.เจมส์
action.
action
Okay, now take a firm grip. And then slice him down the belly.
คอย เฉือนมันลงแบบนี้นะฮะ
Like that.
I've studied them so much, I can see charts on the back of my eyelids.
เวลาเราทำอะไรครับ เรา ต้องใจเย็นๆนิดนึงครับท่านผู้ชม
But if I'm not right about Yamatai being in the Dragon's Triangle.
ครับ
I remember when you found that in one of your father's digs. You ran up and showed it to me dressed in your penguin
โอ้
<laughs>
pajamas.
I was 5 years old. It was my first find.
Yeah.
ลาล่ากับลอสนี่เป็น
You've got great instincts, Cal.
ความสัมพันธ์แปลกๆนะเป็นพี่น้องกันนะ
You just have to trust them.
That's what my father used to say.
<laughs> หรือยังไงกันนะ
Now, there was a man that ran on instinct.
หรือเป็นเพื่อนที่ ไว้ใจกัน
For better or worse.
น่าจะเป็นเพื่อนกันมากกว่านะครับ
He would have been so proud of you, Lara.
We're getting closer to the storm.
Now, whatever's coming, we'll get through it, eh?
ตัดจบ โอเค <laughs> เอาละได้เวลายืนขึ้นนะครับ
Okay, Lara. Pull yourself together.
เราต้องลุยกันต่อนะท่านผู้ ชมเหตุการณ์ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ
They're counting on you.
หยิบของมาแป๊บ
This coin probably found its way into Japanese circulation sometime in the mid-19th century.
เป็นเหรียญนะครับ เหรียญคอยอะไรก็ไม่รู้นะครับ เราลากเมาส์ดูได้นะครับ ว่ามันมีอะไรอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะ เท่าที่เห็นนี่ผมก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย มันมีก็มีภาษาอยู่ตรงริมๆเนี้ยใช่ไหม แค่นั้นเองครับ โอเคช่างมัน เสียเวลามาก <coughs> ไป โอเคครับ ก็สำหรับ part 3นี้ก็ต้องขอจบลงไปก่อนนะท่านผู้ชมครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวอัพ skill สักนิดนึงแล้วกัน skill ในการฆ่า นี่เอานี้ดีกว่านะครับ เข้าไปแบบเตะไปฟาดได้เลยนะครับ กด shift แล้วกด F นะ โอเค เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งอัปเกรดธนูหน่อย อัพได้ไหม อัปเกรด pickaxe ก็ได้นะ เอาธนูก่อนแล้วกัน โอเค complete pickaxe ได้ไหม อ๋อ pickaxe อัพแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวแต้มมันสักนิดแล้วกัน เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ จบกันไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม